เรื่องมันร้อนเกิน
อืมจะชาร์จอย่างเดียว
ไอเดีย <laughs> เลื่อนร้อนเลื่อนร้อน ฝึกอะฝึกอะฝึกชาร์จอะ
อืม
อืมเลือดมันร้อน
บางทีอะกูรู้ว่ากูอะต้องเดินคู่กับมึงมึงก็มึงก็รู้ใช่ไหมแต่บางทีบางจังหวะมึงหันไปมองกูแล้วคือกูเดินไปกับมึงไม่ได้อะ มึงต้องให้หาคนอื่นแทนเดินกู
ที่แรกพี่ก็จะยืนพี่ก็จะยืนเคาะตรงข้างหลังนั่นแหละแต่มันวิ่งไปนู่นแล้วไงพี่ก็ต้องวิ่งตามไป
แบบบอกไม่ถูกอะ ใช่
มันต้องมีคนซ้อนมึงจะไปชาร์จคนเดียวเป็นไปไม่ได้หรอก
คือผมแม่งไปไม่ได้อะ เนี่ย แต่ก็ดีแล้วถ้ารู้จักหาจังหวะ มึงเดินเข้าเหลี่ยมเมื่อกี้มันมันเข้าทำได้นั่นแหละ แต่กูไปตามมึงไม่ได้ไง
ก็
มึงต้องให้คนอื่นเดินตามมึงด้วยตอนนั้นอะ
ก็เห็นอยู่ใกล้กันเลย เหี้ยเฮ้ยเชียติด
ฮะมึงกับกูอยู่ใกล้ กูอาจจะอยู่ใกล้มึงจริงแต่ลายกูเดินไม่ได้
ไม่ ไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึงพี่โอ๊ตกับอาร์มตอนที่นี่มองตอนแรกอ่ะอยู่ใกล้กันเลย นี่ก็เลยจะบอกว่า
ก็เห็นมึงวิ่งไปนู่นไงกูก็เลยกระโดดลงไปแล้วไง
มีชาร์จละ
ถ้าอย่างนั้นนะถ้ามันจะเป็นแนวมึงไปชาร์จคนเดียวแบบนั้นอะมึงต้องเปิดด้วยเนตหรืออะไร เพื่อให้มันหูอื้อหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็พี่จะเนต
มันจะได้ไม่รู้ว่ามากี่คน
พี่จะเนตเข้าบ้านแต่มันวิ่งเข้าไปใส่แล้วไงกลัวมันกระโดดเข้าหน้าต่างนั่นไงดีนะมันพีกออกมายิงก่อนไม่งั้น
ยังยัง
น่าจะโดดเข้าไปแล้วแหละ
เมื่อวานกูไปพิสูจน์มาแล้วตึกมึงอะ โหดจริงว่ะ
<laughs>
ดัด
ตึกที่นี่ลงประจำอะนะ
เออ เฮ้ยมีรถส้มอยู่ตรงนั้นอะ
ขนาด
ของพี่โอ๊ตอะ
อ้าว
ตึกโขนไงวะ
น้องส้ม เฮ้ยเหี้ยเอ้ย ไม่เป็นไรลงตรงนี้ไม่เสียเลือด แน่
ตรงนี้มี buggy
คนก็มีลงหน้าเมืองอยู่
ท้ายเมืองมีคนด้วยอะ โซนรถพี่โอ๊ตอะแหละ
เอารถเราไปไม่ได้
เฮ้ย
มันต้องโดนปืนจานบินกูซะหน่อย
สุดยอดไปเลย
เก็บหมวกพ่อหนุ่ม หนุ่มผมยาวเราเป็นสาวหน้ามน
เอ๊ะทำไมดุยมึงเงียบอ่ะ
หึ
เออไม่ไม่มีอะไรเหลือเลยวะ
เงียบคือ นี่ซิกแพดเหลือ แค่นั้น
ไม่เอาอ่ะเอาอย่างอื่นที่เด็ดกว่านี้คูณแปด
ไม่มีอะไรวะจะมีได้ไง
คูณเก้า เอส แอล อาร์ เหลืออะไรเงี้ย
โอ้ลำยังมันหาง่ายงั้นอ่ะ
แต่มึงมีใช้ไอ้สัตว์
ก็มีพอสำหรับนี่ใช้
โอ้ดูดิ
ตัดเลย
สุดท้ายมันก็หลุดออกมาอีกแล้ว
มาทีละเล็กละน้อยค่อยๆมา
ดุยดุย
หึ
มึง มีก่อสามใช้ทุกตาเลยเปล่าวะ
มี
นี่ไง มันยอมรับแล้ว
เออก็แค่นี้แหละ ก็แค่นี้อ่ะ
ก็เนี่ยตอนนี้ก็ใช้
นี่ไง
นี่ไงมันยอมรับแล้ว
มึงเริ่ม มึงเริ่มสังเกตตัวเองหลังจากที่กูถามมึงใช่ไหม
อ่า ได้ใช้น้ำตาอยู่แล้ว
นั่นไง กูว่าแล้วมึงอะสังเกตตัวเองตั้งแต่กูที่นี่ ตั้งแต่กูทัก
ทำไมชอบสังเกตวะ
เฮ้ยกู
รู้อยู่แล้ว
มีทุกตาเหรอวะ ยอมรับแล้วพี่
อืม
แป้นเรามาตลอด
แม่นว่ะ
ทำเป็น ไม่รู้ไม่รู้นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยผมมีร่มว่ะ
มันก็ไม่ต้อง
อยู่ในวงยังใช้ร่มอีกอะ
ไม่ต้องใช้แล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยกลางวงเลย สัตว์เพิ่งดู โอ้โหแล้วกูมีร่ม
อื้อหือ
<laughs> ทำไม
ก็ไม่น่าให้กูอะ กูคิดว่าวงล่าง อ๋อถ้าวงล่างจะไม่มีร่มแล้วก็ไม่มีรถด้วยไง
แล้วไอ้เหี้ยนี่คืออะไรเนี่ย
กลัวไง
คือมึงเข้ามาฟาร์มบ้านเดียวกู คือเหี้ยอะไร
ใช่
เขากลัวไง
ฟาร์มด้วยครับฟาร์มด้วยครับ ฟาร์มด้วยครับพี่ครับฟาร์มด้วยครับ ผมเวลเจ็ดเจ็ดเองครับ แล้วผมได้ปืนนะครับหัวมันแตกหมดเลยครับพี่ครับ <laughs> ตอนนี้ผมขอฟาร์มก่อนครับ อืมเดี๋ยวถ้ามันเดี๋ยวถ้าผมได้ปืนเมื่อไหร่นะครับพี่ไว้ใจผมได้เลยครับ
คูณหกเหลือ
ก็คือแตกหมดนะครับ
ไงเดี๋ยวมันเริ่มเผยความจริง
เหลือว่า
เอา
ไม่เอา
เอา
อืมเพื่อนไม่ต้องหรอก เพื่อนบอกกล้องคงกล้องคูณอะไรไร้สาระ
ลองไว้หน้านี้
ใครโดดกระจก
ไม่ได้โดด
ไม่มีใครโดดนะจ๊ะตรงนี้ นะ
มันเพื่อนใกล้จะโดนละในเร็ววัน
<coughs>
อืม
รอรับชมรับฟัง
เพื่อนมันเห็น มันก็ฟาร์มไปรอใกล้มันก่อน ก็คือให้ตายใจนั่นแหละ
ใช่
พอใกล้มันเมื่อไหร่มันก็ใส่เลย
คนใช้โปรมันก็โง่เยอะนะพี่
อืม <chuckles> มัวแต่ฟาร์มอะไม่ได้มอง
คือบางทีมันก็ไม่ได้
เบอร์รี่เหลืออาร์มมาปะ
มันก็มีแล้วมีแล้ว คือบางทีมันก็ไม่ได้หันมองแม่งจดจ้องอยู่กับอีกคนนึงจนแม่งแบบ
เออใช่วันนั้น
แม่งคือ โง่น่ะ
วันนั้นแม่งก็ไม่ได้หันมองนี่หว่า มัวแต่ส่องอาร์มเฮ้ยพี่ก็เจอร่มว่ะ
อะเห็นไหมกวนตีนนี่อ่ะ พับจีอ่ะ มันเกมกวนตีน
พอ พอกลางวงปุ๊บมีทั้งร่มทั้งรถเยอะแยะเต็มไปหมด นะตอนกูแบบ วงล่างเงี้ย
เกมเหี้ยนี่แม่งกวนตีน
วอนต้องการ อยู่ไหนอะเฮียร่ม
ทั้งล่มทั้งรถนะหายากชิบหายหลังจากเจอรถแล้วอ่ะโอ้โห
อืม
ดุยโดดเหรอ
นี่โดด
โอเค
เขาเรียกว่ากลางวง ทำไมต้องใช้กูไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่มีสโคปพวกเรดดอทเลยเหรอ
ไกลๆน็อก น็อกหนึ่ง
กูไปซ้ำไหมหรือรอให้เพื่อนมาชุบก่อน
มันจะคานเข้าไปหาเพื่อนอยู่ดิ วิ่งไปซ้ำอะไรก็ได้ปะ
ก็
เดี๋ยวเจอเพื่อนมันด้วย ฉีกออกขวาอาร์ม
โอ้ยซัด เฮ้ยทำไมของกูมันเป็นหน้าต่างเนี่ยอ๋อพี่อะ หน้าต่างปีนออกไม่ได้ สัตว์ โอ้ยลำบากเนาะไอ้เหี้ย อยู่ในบ้านน่ะนะ
นี่ ไอ้สัตว์เลยตกใจหมด
เฮ้ย เอามาชิปแพดปะ
มีแล้วครับพี่
มีแล้ว
เฮ้ยมันมีมันมีแม็กดำปะด้วย
ไม่รู้อ่ะต้องลองดูครับ
เนี่ย red dot อยู่เนี่ย
เริ่มมีแล้ว
มีปะด้วย มึงรูดอยู่ปะน่ะ
ไม่ได้รูด
อ้าวกูก็ไม่ได้ไป
เอาอะไรนะ
มีแม็กดำไหม
แม็กดำไม่มี
เออ อืม โอ้เจอแล้ว
อะไรแม็กดัมมันนะ
สโมคครับ
ที่มีสามอัน
ผมวิ่งหาสโมกอยู่
สโมกนี่มีสี่อ่ะ
เนี่ยสองอันเนี่ยบ้านเนี่ย
ได้แม็กดำแล้วด้วย โอ้ เหลือเหลือ
ใครยิงวะ
มัน
ไอ้ ก็ต้องเป็นมันนั่นแหละ
ถามงงงเกือบตาย
อยู่ไหนวะ
ตึก
ตึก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 
เหี้ยพูดตามกูไหมวะล่ะ
ชั้นไหนอาม
ชั้นบนสุดห้องกลาง
อุ้ย
ดิ
<laughs>
คือมึงยิงยังไงให้กู ผมไม่ได้โผล่ของตัวนะ ผมสแนปขวาใช้สไนยิง
เอ่อ อ่ะพี่โอ๊ตชุบได้ไหมอ่ะ
ได้ได้พี่ขึ้น
ยังยังไม่ต้องชุบก็ได้ มันจะโคตรชุบ
แนป แนปไรนาวอ่ะเดี๋ยว
เนี่ยผมเอียงขวาไปยิงอ่ะ น็อกอ่ะ
ดีนะหมวกยังอยู่ดีที่มันเป็นไอ้นี่
หมวกเหลือหนึ่ง
อุ้ย แม่นจัด
คิดว่าดีไหมพี่ หมวกเหลือหนึ่งไอ้เหี้ย
ผมก็โดนยิงจากหมวก
อืม แนปไรนาว
ฮ่า พับจีเป็นเกมน่ากลัวจังเว้ย
<giggles>
เฮ้ยใช้เครื่องเล่นแผ่นเสียง
สัตว์
เปิดเปิดเลยเปิดเลย ไหนเครื่องเล่นแผ่นเสียงอ๋อเนี่ยเหรอ
แล้วกู
เออเนี่ยบวก
แล้วเพื่อนเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย พี่ดูเพื่อนมันย่องลมควันอะไรนะ มันย่องขึ้นบันไดทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ใคร ก็คิด
อินเหรอ
ไม่ <chuckles> คิดว่ามีในนี้
คุณหกเหลือ
เอาแล้ว
ก็คิดว่ามีในนี้ไงก็เห็นว่าอาร์มโดนยิงในนี้ น็อกอะไรเงี้ยเออคิดว่าอยู่ในนี้ไงเข้าใจไหมเข้าใจเพื่อนหน่อยดิว่า
เอาน้ำมัน เอาน้ำมันไปราดมันไหม ปลาสโมกเขาเต็มที่นี่ไปหมดเลย
<laughs> ไอ้เหี้ย
คุณหกเหลือพี่โอ๊ต
เพื่อน
มีแล้ว
เดี๋ยวพี่แบล เพื่อนแม่งโดนกูบล็อกทาง <laughs> ยืน
เออผมก็มันจะมาฟาร์มผมเหมือนกันผมก็บล็อกทางมันเหมือนกัน
ยืนบล็อกทางแม่งเลย บ้านไหนเนี่ย
เนี่ยตรงศพเลยพี่
ตายแล้วเหรอเนี่ยที่มันยิงอาร์มเนี่ยนะ
ตายแล้วตายแล้ว
มันยิงมันตายด้วยเหรอวะโหดจังวะ
ไม่ดูมันคนมีตังค์
ดูแม่งสแลปไลท์นาวด้วย
อืมผมแม่งบางทางเพื่อนอ่ะก็เลยเขี่ยหาย
เฮ้ยเพื่อนแม่งสโมกปิดให้ด้วยนะเว้ยอาร์มโห
มันปิดทำไมอะ
ดู ถึงจะมีเวลถึงจะเป็นเวลเจ็ดเจ็ดลูกแรกไงมันปาผิดปาข้างล่าง ลูกสองก็ปาขึ้นมาให้อยู่
อ๋อ แล้วมันก็เดินย่องตัวเองในสโมกด้วยนะ
เออ <laughs> มันก็คิดว่ามีไงก็อาร์มโดนยิง เอ้มัน วี เอส นะมันก็คิดอะ วี เอส มันจะยิงก็
อ้าวเหี้ยเพื่อนมาเก็บละ
อะไร
ต่อสาม
เอา
มาร์กอะ
เออมัน
ไม่ได้ mark ไม่ได้ mark มันตามหลังนี่ติดติดเลย
อืมมันตามหลังด้วยติดเลย มันก็คิดดิว่ามีข้างในแน่ไว้ วี เอส มันใครจะยิงจากข้างนอกเข้ามาโดนหัวแตก
แม่ง
นี่
ของจริง มันแม่นยังไงวะมันยิงโดนแต่หัวผมเนี่ย
โอ้
ยังจะพูยังว่ามันโปรอีกเหรอ โปรใช่ไหมโปรจริงๆใช่ไหม
รำคาญว่ะรำคาญเพื่อนว่ะ
อ้าว
เอา
เฮียนึกว่ากูโดนแล้ว คูณหกอยู่เนี่ยพี่
รำคาญมันทำไม มันแค่วิ่งตามมึงแค่นั้นเองรำคาญมันทำชื่อ
ใช่ มันทำกันยาก
มันก็ต้องแฟดใส่มันด้วยอ่ะ ไอ้นี่ปืนปืนไอ้นี่มันใช้ ใช้ท้ายอะไรอ่ะ
อะไรปืนอะไรพี่
ปืนสั้นเนี่ย
ปืนสั้นมีท้ายด้วยเหรอ
เนี่ย ปืนสั้น
ท้ายยูซี่ไงพี่
อ๋อเหรอ
ใช่
ลองดูดิ แต่งเต็ม จะนิ่งกิฟป่ะ ขาดปากกระบอกกับท้ายนะ ไออูซี่
เฮ้ย ใครยิง อามยิงเหรอ่ะ
อืมเอา
เออเฮ้ยมีคนโดดล้มลง
เออเห็นละ
อืม ยิงไม่โดนเลยยัดแม่
ล็อกไปหนึ่งล็อกไปหนึ่งข้ามกำแพง
ซ้ำซ้
บ้านนี้ เนี่ยทำไมเป้ามันชอบเปลี่ยนจังวะ
อยู่บ้านไหนอะพี่
ที่พี่ mark เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าให้กู mark เป้ากูก็เปลี่ยนดิ
มันไปตึกแล้ว
อ๋อแล้วกูปาไปเพื่อ
ตึกหรืออะไรวะ
บ้านสีแดงนี้ป่ะ
โดดกี่ตัว
มีคนข้ามสะพาน
เดินมาเหรอ
รถ
เห็นละ
ชนมาร์กหนึ่งมีนะ ไม่เอ้ยจนจาไม่ติด อยู่บ้านมาร์กตัวหนึ่ง
มันมีคนข้ามถนนเลย มาแล้วชี้กำแพง
ยิงแพงไหนพี่
นี่กำแพงนี้ โดดข้ามมาแล้วอะ โดดข้ามกำแพงเข้ามาแล้ว คือมันนอน คานวะเนี่ยเสียงแบบ ไง หน้าบ้าน หน้าบ้านนี้ มันยิงโดนอะไรวะเกาะกระหมวกไม่ลดเลย ล็อกเลย
ไอ้ดุยไอ้รถข้ามสะพานมันจอดเนี่ย
อืมมันตายแล้วโดนไอ้ตีมาร์คขวามืออะ ไอ้คนมาขวามืออะยิง
เราต้องดันไปข้ามมันนั้นเนี่ยดุย
คนมาก
เออ
ขอกระสุนทองเพิ่มก่อน
ยังหามันอยู่เลยเนี่ย
กูที่กู mark นะอยู่ตรงนั้นเลย อยู่ชั้นล่างอะ
แล้วมันก็มีอยู่ตรงนี้ตัวนึงนะ เนี่ยมาร์กหนึ่งอ่ะ <coughs> ป่ะ
อ้าว mark หนึ่งมันไม่ได้ข้ามมาหาพี่โอ๊ตเหรอ
เปล่าเปล่าคนละตัวคนละตัวคุณกิมยังยิงมีแทนใส่ใครอยู่เลย
อ้าวเหรอโอเค
เออ ไป
ไม่แต่
ระวังด้วย ยังยังเหลือตัวนึงแน่นอนพี่ ตรงนั้นอ่ะ
ไม่เมื่อกี้ศพนั้นใครทิ้ง เอส แอล อาร์
อ้าวเพื่อนอะดิ
น่าจะเพื่อนเปล่า
เหี้ยเก็บปืนอะไรวะนะ ต้องงงว่าฮะใครทิ้ง เอส แอล อาร์ วะเก็บปืนอะไรไปวะนะ ไอ้เนี่ยไอ้เกน
ดุยไปไหนเนี่ย
ไม่เช็คในบ้านเหรอ ไม่เช็คตึกเหรอ
อืมไม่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  เช็คทุกตึกไม่ไหว ตึกนี้ไม่ได้อยู่ในวง
อืมบ้านนี้
ผมเน็ตขึ้น
นี่ก็เน็ต เดี๋ยวอันนี้เพื่อนใช่ไหม
ขอทุนเพื่อนเพื่อนยิงเพื่อนยิง
นี่ไง เฮียช็อกเลย
<coughs> ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าน่า
น่าจะตึก
น่าจะตึกข้ามไปฝั่งนู้นมั้ง
พี่ระวังหลังด้วยเด้อ
อืมพี่ก็
อ้าวน็อกนั่นไง
อ้าว
ยังมีอีกยังมีอีกอ่ะ
มีดิก็มันน็อกแต่ตึกไหนไม่รู้ ระเบิดใครอ่ะ
ระเบิดอาร์มอ่ะ
ไม่ข้างหลังเนี่ย
ข้างหลังน่าจะอีกที่หนึ่งไง
หมดไหม
หมดหมด
ไม่หมดอะ
เอ่อยังน็อกอยู่พี่
ข้างล่างขวา ไม่ใช่
ขอ เอ้ยซ้ายล่างมี อาร์ม
เพื่อน
เอาพี่โอ๊ตอ่ะ
เออเพื่อนกับพี่โอ๊ต
ขอยาน้ำหน่อยยาน้ำจะหมดแล้ว
โอ้เอา option อะ เอาอีกวะยาน้ำมาด้วยอ่ะ
นี่โดดลงมาแล้ว
วางแล้ว
โดดลงมาแล้ว
โอเคเก็บไปให้
เฮียวง
airdrop ตกข้างหน้าเราซ้ายมือ
เหลือมันยังเหลืออีกคนหนึ่งใช่ไหมเนี่ยตี้เนี่ย
อ่าตี้ตรงนู้นน่ะยังเหลืออีกคนนึงพี่
แต่คือตี้
แล้วก็ตี้
ตี้นี้คือหมดแล้วใช่ไหม
ไอ้ตี้นั้นตี้ที่ อยู่บนหลังคายังไม่หมดพี่
ไม่ เอาไม่เอาตี้เนี่ยเนี่ยที่เคลียร์กันที่ตึกเนี่ยหมดแล้วใช่ไหม
ไม่ยังไม่หมด
ยังยังยังไม่หมดพี่
ยังใช่ไหมโอเค
เอาเอายาน้ำด้วย หนักกูสิบสี่อันไอ้เหี้ย
อือหือ
อ่า ทิ้งไปไหนก็ได้
ก็ลืมบอกไม่มียาน้ำอ่ะ โอ้ยดูไอ้เหี้ยวนไปเก็บ airdrop อีก
จะมาครับ
ก่อนจะบอกให้กูระวังอ่ะมึงอ่ะ ก่อนเลย
ใช่
มันน่าจะเดินหลังเขาแล้วไม่น่ามาเดินในเมืองแล้ว ถ้ามัน ถ้าเพื่อนมันโดนยิงน็อกขนาดนั้นอ่ะ พี่ว่ามันวิ่งข้ามมาด้วย เพราะพี่ได้ยินเสียงมันข้ามมาจากถนนอ่ะ
แต่ตี้ตรงที่ว่าพี่ยิงยิงน็อกอะตรงนั้นอะยังไม่หมด เพราะว่ามันมีคนยิงลั่นนัดสุดท้าย เป็นมิวแทน ตัวที่มันยิงกับผม
ใช่ปะเนี่ย ใช่
อ๋อแล้วอาม วิ่งไปนู่นแล้ว พี่ว่าอาร์มก็มี เอส แอล อาร์ แล้ว
no ผมเก็บของก่อนเพื่อน
พี่เลยช็อกเลยเพื่อนแม่งทิ้ง เอส แอล
อยู่ตรงไหนอะ
มันวิ่งเข้าไปแล้วอะ วิ่งเข้าไป
เหรอ
ไปโซนอาร์มว่าตรงนี้มันขวามันจะเปิดโล่งกระทัด เราต้องข้ามอยู่ดีปะวงแม่งจบเนินหน้า
ใช่
เพื่อนไปทำอะไรวะนะ
ฉีกไง
เฮียไง เออ
อ๋อแยกเล่นนะ
เคลียร์
ใช่ใช่
ใช่ของพื้นที่พี่
เหมือนเอลีน่าที่ชื่ออะไรนะไออีอีเคอะไรนะ ที่มันแยกไปคนเดียว ตลอด
เฮ้ยสายยิงเว้ยช่วยจัดการดิ
อยู่บนเขาอยู่เลย
เออยอด
อืมวิ่งกลับมาแล้ว
เป็นแสงปืนแถวนู้นอะ
ขวามือยังมีอีกคนนะอาม
แต่กูได้ยินเสียงละอยู่หน้ากู
โมซินนะ
ล็อกมาล็อกหน่อยล็อกหน่อยล็อกหน่อย
ดูให้อยู่
อยู่ริมน้ำเลย ยังไม่ยอมขึ้น
ถอยไปหน่อยทำไม
อยู่ริมน้ำ จะขึ้นหน้าผม ตัวหนึ่ง อ้าว
ตาย
เฮ้ยผมน็อกสองนะ
ดูวิ่งเลย
กำลังไปกำลังไป
พอดีหันไปซ้ำตัวนั้นพอดี
มาเร็วเฮ้ย ป่าไปไหนวะน่ะ
เออมันสโมกแล้วไหน
มาหรอก
ใครวะเพื่อนเหรอหรือดุย
สี่สองตรงนู้นอีกสองตัวหมดแล้ว
นี่ไงนี่กราฟอ่ะใช่ปะ
มาร์กหนึ่งมาร์กหนึ่งอ่ะ
เอ้าแล้วที่กูกราฟอะตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
อ้าวเหรอ
โดนโดนเพื่อนเหรอหรือว่าไง เฮ้ย
อ่าวสี่หนึ่งหาย
เพื่อนก็เอาเหมือนกันนั่นแหละ
เอาเดินเติมยาน้ำเล่นเลยการ
อื้อหือวง
มาดิ
อยู่หลัง
มาดิมาดิ
อยู่หลัง
เออ วัดหัวไปดิวัดหัวไปด
เออิ มันหัวไปดิ
เออเอาดิเอาดิ นี่แหละ ช็อตที่อดกินไก่ ช็อตฮาฮา
อืม
<laughs> พี่โอ๊ตสร้างแล้วเหรอ
แล้วเพื่อนแม่งปาตามด้วยนะ <laughs> กดดันดีกว่าเรากดดันให้มันไอ้นี่ดีกว่า ยอมมอบตัว กดดันให้มันยอมมอบตัวดีกว่า เอาไปรังแกเขาเลย
ให้ผมเอากระทะไปเฟี้ยงใส่มันไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกดเดี๋ยวกดไว้ให้ น่าจะเข้าบ้านอะอยู่ในบ้านอะ สโมกเต็มหน้าบ้านเลย
อยู่นอกบ้าน
ไม่รู้อะสโมกเต็มหน้าบ้านเลยมองไม่เห็นอะ กระทะไฟฟ้าโอ้เพื่อน
เฮ้ยมันโดนกระทะไปนัดนึง
โอ
พี่อาร์มมันโดนกระทะไปนัดหนึ่งผมได้
้
assist อะ
พี่ก็ได้ assist เหมือนกันโอ้เพื่อน ลืมไปมันต้องกระทะสองอัน
อ๋อกระทะตีมันไม่ตาย
ต้องกระทะสองอันถึงจะน็อก ถ้าไม่โดนหัว